มาสเตอร์คีย์ เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว เดี๋ยวนี้การรวมตัวของศิลปินจนกลายเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาสร้างสีสันให้กับวงการเพลงทำให้เกิดเขาเรียกว่า สมาชิกใหม่ๆในวงการนี่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลยอยากจะถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องเป็นบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปอยากทำงานร่วมกับใครบ้าง
นุ้ยว่าตลาดที่นุ้ยจะลงเนี่ยก็คือคู่แข่งน้อย แล้วก็ถ้าทำอันนี้อาจจะประสบความสำเร็จในยุคนี้เลย แล้วก็จะทำให้เด็กๆ รุ่นใหม่ ๆ ได้เรียนรู้อะไรในยุคเก่าๆด้วย นุ้ยจะดึงครูมหากับครูสแตมร่วมเป็น
บอยแบนด์
บอยแบนด์กับนุ้ยฮะ ก็คือจะเป็นแบบแนวฉ่อยแนวอะไรก็แล้วแต่ว่าไปคู่แข่งมีน้อยมาก คู่แข่งเรามีแค่โย่งนงพวงโย่งนงพวงเท่านั้นเองฮะ
โอ้โห
นอกนั้นก็คือไม่มีแล้ว
ดีดีดีไอเดีย
สืบสาน วัฒนธรรมไทย
ดีลูกดีมิ้นท์น่ะ
อยากทำงานที่ในวัยนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าทำงานก็อยากทำงานที่เราทำแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นอยากให้มันเป็นวงบอยแบนด์ที่มีมิ้นเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวมิ้นเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว เราจะได้ไปทัวร์ต่างจังหวัดกันอย่างมีความสุข
บอยแบนด์ที่มีมิ้นท์เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะที่เหลือผู้ชายหมดเลย กี่คนก็ได้
กี่คนก็ได้
แต่มิ้นต้องเป็นคนออดิชั่นเลือกเข้ามา
มาคุณดาวครับ
ก็มีทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็กๆก็จะมีผมลุงลงแล้วก็ลูกพี่ใบเฟิร์น
อ๋อ คือแก่กลางแล้วก็เด็กเล็กๆเลยแล้วเด็กจะร้องทันนะครับลูกใบเฟิร์น
ก็คือเอามาเอาแวะเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอาแวะเอาแวะเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอาแวะหมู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 ไม่มีเหลือแต่หมาเอาแวะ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 
ว่าอะไรไม่ข้างล่างไอ้ดาวไปตกข้างนอก
แต่หนูว่าจะทำกับเพื่อนนะ เกิร์ลกรุ๊ปตักสุไฮสามสาวเบอร์รี่อ่ะ
เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง
ใช่ครับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
เอามาที่คุณเอดีกว่าครับ
ผมเอาเนี่ย3 คนเนี่ยฮะไม่เอาใครมายุ่ง
อย่ามีใครมายุ่งเลย เอาแค่
ยังเหมือนเอเหมือนกันขอทำ3 คน
สเต็ปง่ายๆเราไปอย่าไปจำใคร
เดี๋ยวได้
ไม่มีเลยไหม ไม่มี
เคยเห็นมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยท่านี้ไม่เคยมีใครทำ
ท่านี้กันเดี๋ยวนี้
ไปหาดูในโซเชียลไม่มี
ไม่เคยมีเหรอ
ไม่มี
ผมเห็น
ไม่นี่เอายิ่งท่าหนึ่ง
ดื้อผมมาเจอ เนี่ยอันนี้ยังไม่มี
ไม่มีเหรอ
โทษฮะไม่เคยมีเลย
และยิ่งอันนี้ไอ้คิดแต่เมื่อกี้เลยกูคิดแต่เมื่อกี้เลย
อะไรนะ
อันนี้ก็ยังไม่มีเห็นไหม
อยากเห็นวงนี้ออกเพลงด้วยกันจริงๆสำหรับวงเอตักรงเพลงคงสนุกน่าดู ช่วงต่อไปถึงเวลาแข่งขันร้องเพลง และนักร้องที่จะมาขอร้องถล่มดาวจะเป็นใครเราไปชมกันเลย
มาถึงนักร้องคนต่อไปของเราเธอเป็นนักร้องรถแห่นะครับวันนี้เธอจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับแฟนคลับแปลกๆให้ฟังมาพบกับเธอเลยคุณลูกแก้วครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วนะคะ นางสาวเมฆลาลิสุขค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ก็ร้องเพลงรถแห่แล้วก็กลางคืนคอนเสิร์ตค่ะเวทีค่ะ
อ่าฮะรถแห่นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
รถแห่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่หนูอยู่โคราชค่ะ
อ๋อจริงๆเป็นคนโคราช
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเคยเจอแฟนคลับแปลกๆเหมือนกันไหนเล่าให้ซิเรื่องราวเป็นยังไง
ก็หนูก็นั่งเช็ค Facebook ของหนูปกติ มีอยู่เม้นต์หนึ่งที่รัวๆมาประมาณ 10 กว่าเม้นต์นะคะบอกว่ารับ add ผมหน่อยรับ add ผมหน่อยพี่ลูกแก้วหนูก็เลย ไม่มีอะไรก็สงสัยเขาเป็นแฟนคลับขอใช้คำว่าแฟนคลับนะคะก็เลยไปรับเพื่อนเขาไปเพิ่มเพื่อน แล้วก็พอกดรับเพื่อนปุ๊บ แชทก็เด้งขึ้นมาแบบรัวๆรัวๆรัวๆเลยค่ะหนูก็เลยเข้าไปดูเขาคุยคนเดียวอะค่ะคือเหมือนกับพี่ลูกแก้วทำอะไรอยู่คิดถึงนะครับ กินข้าวหรือยังผมทำอะไรผิดพี่ไม่ตอบผมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาสื่อสารอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะโดยที่เราไม่รับรู้เลยค่ะก็หนูก็นั่งดูไปเรื่อยๆมีอยู่ประมาณ 3-4 รูปที่เขาไปดูเราร้องเพลงแต่เราไม่เห็นเขาเขาก็ติดตามเราเขาบอกว่าเนี่ยเชียร์อยู่นะอยู่หน้าเวทีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะคือเขาติดตามเรามาตลอดเลยอะค่ะเขาก็พยายามทักเฟซมาทุกวันคือเราไม่ได้ตอบเขาสื่อสารอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งหนู
เขาพูดอยู่คนเดียว
พูดเองเออเอง
เขาพูดเองเออเองเขาเองอะ
หลังๆเขาโทรมาค่ะไปโทรมาทาง Messenger เนี่ยค่ะหนูก็บอกว่า กำลังทำงานอยู่เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะเขาก็บอกครับผมแล้วหลังจากนั้นเขาก็แชทมาแบบ หนักมากอะค่ะหลังจากนั้น3 เดือนเขา call มาแบบเห็นหน้าค่ะ
วิดีโอคอลเลย
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูเพิ่งเลิกงานแล้วกำลังซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อ หนูก็มันคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมแหละหนูก็เลยตัดสินใจยิ้มยิ้มรอเขาแล้วก็รับสายแต่ภาพที่เห็นคือเป็นผู้หญิงค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็ หันโทรศัพท์ไปอย่างเงี้ยค่ะ เอามึงจะคุยก็คุยกูโทรให้มึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนเขาอะแหละ
น่าจะเป็นแฟนหนูก็บอกเฮ้ยภาพที่หนูเห็นคือผู้ชายอะค่ะเมาแบบเมานอนเมาอยู่ข้างล่างแบบจะคว้าโทรศัพท์เหมือนจะคุยกับเราอะค่ะหนูก็งงหนูก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะหนูก็เลยตัดสายวางสายสักพักหนึ่งเขาส่งข้อความมาบอกว่าพวกมึงคุยอะไรกัน หนูก็เลยบอก
งั้นแฟนแน่นอนแล้ว
ใช่ค่ะหนูก็เลยอ๋อไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวพี่ลองถามแฟนพี่นะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้คุยอะไรก็คือเหมือนกับเขาจะลบแชทอะค่ะ ใช่แฟนเขาก็เลยไม่รู้เขาก็เลยแชทมาบอกว่างั้นเข้าใจผิดขอโทษหนูก็ว่าเขาต้องโพสต์ด่าหนูแน่นอนแหละหนูก็เลยเข้าไปส่องเฟซแฟนเขาดูกำลังจะเลื่อนส่องดูเขาบล็อกหนูไปแล้วอะค่ะ
บล็อกไปเลย
บล็อกไปเลย
ก็ดีแล้วก็ไม่ต้องติดต่อกันก็จบ <laughs> งั้นต่อเลยดีกว่าเรามอบเงินรางวัลไว้ 5,000 บาทแต่ต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้เพลงแรกลูกแก้วจะนำเพลงอะไรมาแข่งขันครับ
ใจสิเพค่ะ
ใจสิเพเลยทีมนู้นส่งใครมาแข่งครับ
ถ้าคุณลูกแก้วเคยเจอแฟนคลับที่ว่าเพี้ยนแล้วเราเจอคนที่เพี้ยนกว่า เราจะเอาคนที่เรียกว่าแปลกกว่าไปเสนอไปแข่งด้วย
พี่ดาวจะร้องเพลงอะไรครับ
รักจริงให้ตริงนัง
มาฟังน้องลูกแก้วใจสิเพครับ